สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยนะคะ ในช่องที่ให้ความสุขสนุกสนานในการกินการทำอาหารเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ซูกะจะมาทานอาหารให้เพื่อนๆได้แซ่บนัวกันเด้อค่ะ <laughs> เหมือนเดิม มื้อนี้ซูมีพริกแกงไก่ใส่ถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ ผัดฟักทองใส่ไข่ที่ว่าเหลือน่ะค่ะ มันเหลือหลายอยู่ ซูก็เลยเอามาอุ่นกินพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ซูก็เพิ่งผัดใหม่ๆค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเพื่อนๆ เบิ่งดูว่ามันจะแซ่บส่ำใด เดี๋ยวซูจะกินอันนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งก่อน ซูซื้อไก่มาตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วไก่ซูอะก็เอามาครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอามาเฮ็ดไอ้ผัดพริกแกง แล้วก็เอามาแกงอ่อมนำค่ะเพื่อน แบบว่าอยากเฮ็ดในรสชาติที่แบบว่าบ่เอาแต่เนื้อค่ะ ซูอยากให้มันมีกระดูกติดนำค่ะ มันได้รสชาติกว่า บ่เป็นหยัง เฮาเฮ็ดกินเอง แล้วก็แฟนซูลาวบ่ได้กินนำเนาะค่ะเนาะ ลาวก็มีอาหารฝรั่งของลาว ลาวกินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ซูนี่ล่ะค่ะ บางมื้อก็กินอาหารเหมือนกัน สงสัยซูจะต้องได้ไปกินอาหารฝรั่งกับลาวแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าลาวอยากนั่งกินข้าวนำซู แล้วก็ไอ้กินไอ้อาหารฝรั่งอันใดก็กินไปเนาะค่ะเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ หอมกระชาย หอมใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆ ซูเป็นคนทำอาหารกะโหลกกะลานะคะ แต่ว่ารสชาติแซ่บเด้อเพื่อนๆ ชมเจ้าของล่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs> บ่ชมเจ้าของจักสิชมไผเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ข้างนอกก็จะมีจุดพลุเนาะค่ะเพื่อนๆ สวยๆ บ่ได้มีเวลาให้เบิ่ง เนี่ย ได้ยินเสียงบ่ค่ะเพื่อนๆ อยู่ข้างนอกอะ ซูมองเห็นเลยเนี่ย เขาจะจุดทุกปีค่ะ แบบจุดแบบใหญ่อลังการเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้อาจจะน้อย แต่ว่าก็ยังได้ยินเสียงจุดอยู่ค่ะ มื้อนี้กินกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ นี่ข้าวสวยสุเหมือนเดิม อันนี้เฮาก็แซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ผัดฟักทองใส่ไข่ สุเป็นคนชอบกินฟักทองเด้อค่ะเพื่อน ฟักทองหยังก็ได้ แต่ถามว่าแซ่บ สุชอบฟักทองไทยมากกว่าค่ะเพื่อน ฟักทองไทยนี่มันมัน กินแล้วฟิน ฟักทองฝรั่งเขาก็แซ่บเด้อค่ะ แต่ว่าความมันความอร่อยของไทยอะมาอันดับหนึ่งค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนนี่ มีน้ำคลุกคลิก น้ำพอดีเลยบ่หลายเกินไป ยามเราผัด มันก็สิ เราเติมน้ำลงไปเนาะยามเราผัดมันก็สิค่อยน้ำมันก็สิค่อยๆหดลดลงมา ให้มีน้ำคลุกคลิกจักหน่อยยามกินกับข้าวมันจั่งสิแซ่บค่ะเพื่อน สุก็ผัดแบบเครื่องปรุงบ่ค่อยครบปานใดค่ะ มีอันใดก็ใส่ไป คันจะให้มันครบอีหลีนี่มัน พอดีเลิกงานน่ะค่ะเพื่อน มีอิหยังอยู่ในตู้เราก็เอามาเฮ็ดก่อนเอามาดัดแปลงเฮ็ดเอา สุจะเป็น เฮ็ดแบบว่าไก่ซื้อมาเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องเฮ็ด เดี๋ยวมันสิเสียทิ้ง โอ้พริก <coughs> พริกเผ็ดอยู่เด้อค่ะเพื่อน <laughs> เครื่องแกงเราก็เผ็ดอยู่แล้ว แล้วเครื่องแกงเรามันจะมีแบบมันจะเค็มแหน่ค่ะเพื่อน ยามใส่เครื่องแกงอยู่ เครื่องแกงอยู่นี่ต้องอย่าฟ้าวเติมน้ำปลาเติมอิหยังเด้อค่ะเพื่อน ซิมซะก่อน เพราะว่ามันจะเค็มจนเกินไปค่ะเดี๋ยวมันจะแก้ไขบ่ได้ดีนะที่ว่าสูซิมก่อน แทบจะบ่ต้องใส่หยังเลยใส่น้อยๆเอง เขามีรสชาติของเขาอยู่แล้ว สุผัดพริกแกงใส่ไก่นี่ เฮ็ดกินหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าผัดพริกแกงใส่หมูสุยังบ่ทันได้เคย เอ้ยสุยังบ่ทันได้ เฮ็ดเลยค่ะ อันนั้นก็สิแซ่บคือกัน เสียดายบ่มีหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามีหน่อไม้ใส่หน่อไม้จักหน่อยนี่แฮ่งสิแซ่บคักเลย นี่ยังมีถั่วฝักยาว อยู่หน่อยหนึ่ง เสียงจุดประทัด เสียงจุดพลุ ดังบักแฮงหนึ่งค่ะว่าหั้นเพื่อน อร่อยค่ะเพื่อน อร่อยฝีมือเจ้าของ <laughs> มื้อนี้ซูจะกินข้าวช้าแหน่ค่ะ เพราะว่าบางหันหมู่โทรมาก็เลยคุยกับหมู่โดนแหน่ ก็เลยได้เฮ็ดกับข้าวช้า มื้ออื่นนะคะเพื่อน ซูอาจจะตอบคอมเมนต์เพื่อนช้าจักหน่อยเด้อค่ะมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นซูยุ่งแฮง ซูอาจจะมีเวลาตอบคอมเมนต์ช่วงเช้าเนาะค่ะ ช่วงแลงนี่ซูตอบบ่ได้เลย เดี๋ยวซูกลับมาเลิกงาน เดี๋ยวซูกลับมาตอบไปอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ยังต้องเฮ็ดงานอยู่เป็นบางคนเท่านั้นค่ะ อาจจะมีซูอยู่ในส่วนในรายชื่อนั้นด้วยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นเล็งๆมาแล้ว เว้าๆมาแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ได้ฮู้ ต้องรอฟังเบิ่งมื้ออื่นก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาว่าจะว่าจั่งใด บ่มีโอกาสได้กินข้าวเหนียวจักเทื่อเพื่อนๆเอ้ย สูหาเวลาสิเฮ็ดก็บ่มี ข้าวเหนียวมันต้องนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสูหุงข้าว ข้าวมันหุงแป๊บเดียวได้ ข้าวเหนียวมันต้องแช่ สูยังหาเวลาบ่ได้ เดี๋ยวมื้อหลังสูจะแช่ข้าวแล้วก็ตำน้ำพงน้ำพริกกินเอาดีกว่า อยากกินน้ำพริกบ้างแล้ว กับข้าวเหนียวบ้าง ช่วงนี้ก็กินหลายแหน่เด้อค่ะเพื่อน เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน ร่างกายต้องการไขมันค่ะเพื่อน <laughs> ร่างกายมันจั่งบ่เพลียบ่เมื่อยเนาะค่ะเนาะ จะได้สู้กับอากาศเย็นๆได้ แซ่บค่ะเพื่อน กินผู้เดียวกินบ่เบิดหรอกค่ะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวสูเก็บเอาไว้กินเวลาใหม่อีกค่ะเพื่อน มันกินบ่เบิด มันกินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดหลายๆ เพราะว่าสูบ่ค่อยมีเวลา ยามสูเลิกงานมา สูหิว สูก็จะได้อุ่นกินเลยจั่งซี้อะค่ะ อร่อย บ่รู้ว่าจะหาเมนูใดมาเฮ็ดให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันค่ะเพื่อน ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆนี่แหละค่ะ พอได้มีวิดีโอให้เพื่อนๆได้ ลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะได้แบบ บ่ขาดจะได้มีแบบต่อเนื่อง <laughs> อร่อย กินข้าวเบิดถ้วยนี่สุกะ พอแล้วค่ะ อิ่ม กินแค่อิ่มค่ะเพื่อน กินคนเดียวก็อร่อยได้ ข้าวสุก็เบิดถ้วยเด้อค่ะเพื่อน เดี๋ยวสุก็จะได้ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ